สวัสดีค่ะ ดิฉันวรยาศรีทองอุ่นจากฝ่ายส่งเสริมความรู้ทางการเงินค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ Findi Happy Life นะคะสำหรับโครงสร้างของหลักสูตรนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องของการวางแผนการเงินแล้วการบริหารจัดการหนี้ค่ะสำหรับตอนที่ 1 นี้นะคะ ชื่อว่าวางแผนการเงินเป็นเห็นความมั่งคั่งค่ะ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการวางแผนการเงินนะคะ ว่าทำไมเราต้องมาวางแผนการเงินกันมันสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไรนะคะ แล้วใครบ้างคะที่ต้องวางแผนการเงิน จะตีกรอบเฉพาะคนที่มีรายได้เท่านั้นหรือเปล่า เด็กจำเป็นต้องวางแผนการเงินไหม แล้วคนที่เกษียณแล้วค่ะ จำเป็นยังไงที่ต้องมาจัดการเงินด้วยตัวเองนะคะ หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของหลักการวางแผนการเงิน ซึ่งเราจะเล่าแต่ละขั้นตอน และแต่ละขั้นตอนก็มีกิจกรรมประกอบการเรียนด้วยนะคะ เพื่อให้คนเรียนสามารถไปวางแผนการเงินได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ มาถึงคำถามยอดฮิตนะคะว่าทำไมเราต้องวางแผนการเงินคะคำตอบไม่ง่ายเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีเงินออมเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในอนาคตนะคะ พร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดฝันนะคะ แล้วก็มีเงินออมเนี่ยใช้สำหรับในวัยเกษียณที่เราไม่มีรายได้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่มาตอกย้ำว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาวางแผนการเงินกันก็คือนะคะ คนอายุยืนยาวขึ้น เนื่องจากว่า เทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยเจริญก้าวหน้านะคะ เป็นโสดมากขึ้นด้วยนะคะ ครอบครัวก็จะเล็กลง ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีการจัดการเงินอย่างเป็นระบบนะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้ มีเงินใช้จ่ายอย่างเพียงพอนะคะ เราก็ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แล้วก็ไม่เป็นภาระของสังคมนะคะ สรุปก็คือนะคะ การวางแผนการเงินเป็นเสมือน Google Map นะคะ นำทางเราให้ใช้เงินอย่าง ถูกทิศทางนะคะ ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ คือระหว่างเดือนนะคะ ก็มีเงินใช้อย่างเพียงพอนะคะ แล้ววัยเกษียณก็มีเงินใช้อย่างมีความสุขไม่เป็นภาระของลูกหลานค่ะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อไปว่าเอาแล้วใครบ้างคะที่ต้องวางแผนการเงินนะคะ มีวัยเด็กนะคะ วัยทำงาน แล้วก็วัยเกษียณนะคะ วัยเด็กเนี่ยไม่มีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ เราเรียกว่าวัยเกาะกินนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่ต้องปลูกฝังนิสัยการออมตั้งแต่เด็กสอนให้ออมก่อนใช้นะคะ เวลาให้เงินไปโรงเรียนก็อ้าวมาหยอดกระปุกก่อนนะที่เหลือเข้าไปใช้จ่ายนะคะ ทีนี้มาถึงตอนช่วงวัยสำคัญนะคะก็คือช่วงวัยทำงานเขาเรียกว่าเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะ ถ้าคุณทำงานตั้งแต่อายุ 22 นะคะ คุณจะเกษียณตอนอายุ 60 คุณก็มีเวลางานเก็บเงินประมาณ 38 ปี นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ถามตัวเองสักนิดค่ะ วันนี้เริ่มออมหรือยังคะ ก็ถ้าใครไม่เริ่มก็ยังทันนะคะ แนะนำว่าให้ออมตั้งแต่เดือนแรกที่คุณทำงานนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินเกษียณนะคะเป็นเงินก้อนโตนะคะ เราต้องสะสมไปเรื่อย สิ่งหนึ่งที่จะมาบั่นทอนการออมก็คือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราค่ะ จะเพิ่มขึ้นตามอายุเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราออมอย่างเพียงพอวัยเกษียณเราก็จะไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้มาถึงวัยสุดท้ายก็คือวัยเก็บกินนะคะ คนที่อยู่ราชการเนี่ยเงินเดือนก็จะลดลงหวบเลยนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับเอกชนก็อาจจะไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการจัดการเงินรายได้ที่มันลดลงเนี่ยทำยังไงให้เพียงพอ หรือว่ารายได้ที่เราเก็บมาตลอดชีวิตการทำงานเนี่ยให้เพียงพอสำหรับใช้จ่ายนะคะ สรุปก็คือทุกวัยต้องวางแผนการเงินนะคะ เพียงแต่ว่ามีเป้าหมายที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงวัยค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนของการวางแผนการเงินนะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการประเมินฐานะทางการเงินก็คือ รู้ว่าตัวเองยืนอยู่จุดไหนนะคะ ฐานะการเงินเป็นอย่างไร มีหนี้เท่าไหร่ มีทรัพย์สินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีมี case study สำหรับฝึกปฏิบัติด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการตั้งเป้าหมายการเงินนะคะ เวลาเดินทางเรายังรู้เลยว่าเราจะไปมีจุดหมายปลายทางไปที่ไหน เรื่องเงินก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องรู้ว่าปลายทางเรื่องเงินเนี่ยเราจะใช้เงินสักเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการจัดทำแผนสู่เป้าหมายนะคะ ก็คือมีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องมาวางแผนว่าทำอย่างไรเราจะเดินไปถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะคะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เป็นขั้นตอนของการปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัดนะคะ คือแผนที่วางไว้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเราไม่ทำตามนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ชีวิตของคนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ปีนี้อาจจะโสด ปีหน้าอาจจะแต่งงานละ หรือว่าปีหน้าอาจจะมีลูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น การเงินเนี่ยการใช้เงินมันก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราต้องมาทบทวนแผนนะคะ ตามสถานการณ์การเงินของเราที่เกิดขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้มีคำถามชวนคิดค่ะว่า เจ้าของบ้านหลังนี้รวยไหมคะคุณเห็นอะไรจากภาพนี้ เห็นบ้านหลังใหญ่นะคะ รถคันใหญ่คันงามนะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านนะคะ ยืนถือหอบเงินอยู่หน้าบ้านนะคะ คุณคิดว่าเขารวยไหมคะ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้ค่ะ อยากให้คิดนิดนึงว่าคุณเห็นคนสวยคนหล่อเดินมา คุณคิดว่าเขาเป็นคนดีไหมคะ ตอบไม่ได้ถูกไหมคะ จนกว่าจะคบคนคนนั้น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทรัพย์สินที่มีเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนฐานะจริงๆของคนคนนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าไม่แน่นะคะ สิ่งที่สะท้อนฐานะจริงๆของคนนั้นก็คือเรียกว่าความมั่งคั่งสุทธิ จะบอกว่าคนนั้นจนหรือรวยนะคะ จะบอกว่าฐานะที่แท้จริงของคนคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วไอ้เจ้าความมั่งคั่งสุทธิมันหามาได้ยังไงนะคะ มันหามาจากเอาสินทรัพย์นะคะที่มีอยู่นะคะทั้งหมดและไม่ว่าจะบ้านรถที่ดินนะคะเอาราคาตลาดมารวมกัน แล้วก็หักด้วยหนี้สินที่เรามีอยู่ทั้งก้อนเลยนะคะ มันก็จะเป็นความมั่งคั่งสุทธิหรือว่าฐานะของคนคนนั้นนะคะ เรามีตัวอย่างให้ดูนะคะ ฝั่งสีฟ้านะคะ เป็นรายการทรัพย์สินของคุณวัลลภนะคะ ส่วนสีส้มก็จะเป็นหนี้สิน เดี๋ยวเราจะมาทดลองหากันว่าคุณวัลลภนะคะณเดือนธันวาคมปีที่แล้วปี 62 นะคะ เขามีความมั่งคั่งสุทธิเท่าไหร่ หรือว่ามีทรัพย์สินสุทธิเท่าไหร่นะคะ เราจะมาหาความมั่งคั่งสุทธิของวัลลภกันนะคะ คุ้นไหมคะว่าเป็นหน้าตาของงบดุลก็จะเป็นงบดุลส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ ฝั่งสีฟ้าเป็นสินทรัพย์ค่ะ เราแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่1นะคะ สินทรัพย์สภาพคล่องก็คือเงินสดหรือสิ่งที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายค่ะ กลุ่มที่2 สินทรัพย์เพื่อการลงทุนค่ะ ก็คือมีสินทรัพย์นี้ไว้เพื่อหาผลตอบแทนนะคะ ส่วนกลุ่มที่3 ก็คือสินทรัพย์ส่วนตัวก็คือมีไว้ใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ ฝั่งหนี้สินค่ะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือหนี้สินระยะสั้น คือหนี้สินที่มีระยะเวลาการชำระคืน ภายใน 1 ปีนะคะ ส่วนหนี้สินระยะยาวก็คือมีระยะเวลาการคืนมากกว่า 1 ปีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาแจ้งว่าวัลลภมีอะไรบ้างนะคะ เงินสด 10,000 บาทค่ะ เงินฝากออมทรัพย์นะคะ ก็จัดเป็นสินทรัพย์สภาพคล่อง รวมแล้วนะคะ วัลลภมีสินทรัพย์สภาพคล่อง 15,000 บาทค่ะ เงินฝากประจำ 10,000 เงินฝากประจำนะคะ เราจัดว่าเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุน เพราะว่าเราฝากเงินฝากเนี่ยฝากประจำเนี่ยไว้เพื่อหาผลตอบแทนจากดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเราฝากไม่ครบตามกำหนดหรือว่าผิดเงื่อนไขเราก็จะไม่รับดอกเบี้ยตามที่สถาบันการเงินประกาศนะคะ เพราะฉะนั้นเงินฝากประจำต้องเป็นเงินเย็นนะคะ ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะไปฝากนะคะ ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์เราเอายอดไหนมาลงคะอันนี้เอาทุนประกันไหมไม่ใช่นะคะ เราเอามูลค่าเวนคืนมาลง การดูมูลค่าเวนคืนนะคะ ให้คุณพลิกดูด้านหลังของกรมธรรม์นะคะเขาจะบอกว่าปีที่ 1 2 3 แล้วก็จะมีมูลค่าเวนคืนเท่าไหร่นะคะ สลากออมทรัพย์นะคะอันนี้ก็คือมีไว้เพื่อลุ้นรางวัล แล้วก็เงินต้นไม่สูญหาย ดีกว่าเอาเงินไปซื้อหวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเหมือนกันนะคะ บ้านให้เช่านะคะ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของบ้านหลังนี้คือมีไว้เพื่อหาผลตอบแทนจากค่าเช่านะคะ ก็จะเป็นเพื่อการลงทุนนะคะ อีกอันนึงทองคำนะคะ อันนี้ก็คือมีไว้เพื่อเก็งกำไรหรือว่าหาผลต่างในราคานะคะ รวมแล้วนะคะ วัลลภมีสินทรัพย์เพื่อการลงทุน 883,000 บาทค่ะสำหรับสินทรัพย์ส่วนตัวนะคะ ประเภทแรกก็คือรถยนต์ รถจักรยานยนต์ อันนี้วัลลภเขามี 700,000 บาท เอาราคาไหนมาลงคะ ก็คือเอาราคาตลาดหรือราคาที่คิดว่าจะขายได้นะคะ บ้านที่ใช้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยก็จะเป็นสินทรัพย์ส่วนตัว ก็เอาราคาตลาดหรือราคาที่จะขายได้เหมือนกันนะคะ สร้อยคอทองคำอันนี้มีไว้เป็นเครื่องประดับนะคะ ก็จะเป็นสินทรัพย์ส่วนตัว ราคาขายราคาตลาดเช่นเดียวกันนะคะ รวมแล้วนะคะ วัลลภมีสินทรัพย์ส่วนตัว 1,925,000 บาทค่ะแล้วมารวมว่าสินทรัพย์ทั้ง 3 ประเภทเนี่ยมีถึง 2,823,000 บาทนะคะ เรามาดูฝั่งหนี้สินค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะหนี้สินระยะสั้นมีบัตรเครดิต 8,000 บาทนะคะ บัตรกดเงินสดอีก 5,000 นะคะ มีหนี้นอกระบบด้วยนะคะ อันนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะคะ 10,000 บาทนะคะ รวมแล้วมีหนี้สินระยะสั้น 23,000 บาทค่ะ เรามาดูฝั่งหนี้สินระยะยาวมีอะไรบ้าง เช่าซื้อรถค่ะ ตัวนี้เขาซื้อมาประมาณราคาที่ยังผ่อนไม่หมดนะคะ 720,000 บาท คุณจะเห็นอะไรไหมคะตรงนี้ ราคาขายต่ำกว่าราคาคือหนี้ที่เราเหลืออยู่นะคะ ก็คือรถเนี่ยเวลาถอยมาปุ๊บปกติราคามันก็จะตกลงทันที เพราะฉะนั้นราคาตลาดก็อาจจะต่ำกว่าหนี้ที่คุณยังผ่อนไม่หมดนะคะ อะไรคะเงินกู้ซื้อบ้านนะคะ อันนี้ก็ยังผ่อนไม่หมดนะคะ เหลืออยู่ 1,100,000 บาทนะคะ แล้วเขามีบ้าน2หลังก็จะเป็นเงินกู้ซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งเหลือ 750,000 บาทค่ะ รวมแล้วนะคะ มีหนี้สินระยะยาว 2,570,000 บาทนะคะ มีหนี้สินทั้งสิ้นนะคะ รวมทั้งสิ้น 2,593,000 บาท เรามาดูสิคะว่าทรัพย์สินที่เป็นของวัลลภหรือว่าฐานะที่แท้จริง หรือเราเรียกว่าความมั่งคั่งของเขาเนี่ยมีเพียง 230,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์อะค่ะถึงแม้ว่าจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงมีหลายอย่าง แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณมีหนี้สินเยอะด้วยนะคะ ความมั่งคั่งสุทธิของคุณก็จะน้อยลงนะคะ อันนี้อยากให้กลับไปทำของตัวเองนะคะ ว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง แล้วก็มีหนี้สินอะไรบ้าง แล้วก็หักลบกลบกันออกมา แล้วจะรู้ว่าฐานะจริงๆของคุณเป็นเท่าไหร่ เราจะมีแบบฟอร์มให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูต่อว่าถ้าวัลลภณ เวลาที่เขาอายุประมาณ 35 ปีนี้นะคะ เขาควรจะมีความมั่งคั่งสุทธิเท่าไหร่คะ เรามีสูตรในการหานะคะ เคยถามตัวเองไหมคะว่าถ้าคุณอายุขนาดนี้คุณควรจะมีทรัพย์สินเท่าไหร่นะคะ เราใช้ระยะเวลาทำงานทั้งหมดที่มีอยู่คูณด้วยรายได้เฉลี่ยนะคะ แล้วก็มาหารด้วย3 ก็คือ1ใน3ของรายได้นั่นเองนะคะ นี้ระยะเวลาทำงานทำยังไงนะคะ คือเอาอายุปัจจุบันของวัลลภตั้งนะคะ หักด้วยอายุตอนเริ่มทำงาน เขาเริ่มทำงานตอนอายุ 20 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานทั้งหมดของเขาก็คือ 15 ปีนะคะ แล้วฝั่งรายได้ถัวเฉลี่ยดูยังไงนะคะ ก็เอาเงินเดือนปัจจุบันตั้ง บวกด้วยเงินเดือนเมื่อเริ่มทำงานนะคะ ถ้าใครรับราชการเนี่ยคงจะจำได้นะคะ ว่าตอนบรรจุใหม่ๆเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เอามาคูณด้วย 12 ให้เป็นยอดเป็นทั้งปีนะคะ แล้วก็หารด้วย2นะคะ เฉลี่ยก็คือ 210,000 บาท แล้วเอาตัวเลข 2 ตัวนี้มาคูณกันนะคะ หารด้วย3 เพราะฉะนั้นนะคะ ความมั่งคั่งสุทธิที่วัลลภควรมีณ เวลานี้ก็คือ 1,50,000 บาทค่ะ เราลองมาเปรียบเทียบกันดูไหมคะว่ามากไปหรือน้อยไปสำหรับทรัพย์สินที่เขามีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ 230,000 บาทนะคะ ในขณะเดียวกันมันก็จะมีสูตรบอกว่าเขาควรจะมี 1,50,000 บาท ความมั่งคั่งสุทธิที่ควรมีของเขาเนี่ยน้อยไป 820,000 บาทค่ะ แล้วมันเปลี่ยนได้ไหมคะยอดนี้ คิดว่าเปลี่ยนได้ไหมคะ ลองตอบตัวเองในใจ ได้นะคะความมั่งคั่งสุทธิเนี่ยมันเพิ่มแล้วก็ลดได้ตามพฤติกรรมของเรานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารับมากกว่าจ่ายก็คือทำให้สินทรัพย์มันมากกว่าหนี้สินที่มันแล้วก็หนี้สินมันลดลงนะคะความมั่งคั่งสุทธิเราก็จะเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าตรงกันข้ามเลยนะคะถ้าคุณจ่ายอย่างเดียวนะคะโดยไม่ระมัดระวังก็คือจ่ายมากกว่ารับ สินทรัพย์คุณก็จะลดลงหนี้คุณก็จะเพิ่มขึ้น ความมั่งคั่งสุทธิของคุณก็จะลดลงเพราะฉะนั้นความมั่งคั่งสุทธิหรือว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายอะค่ะบอกว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไงคุณจะรุ่งเรืองหรือรุ่งริ่งขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ เรามีกิจกรรมหนึ่งให้ช่วยคิดค่ะดูพฤติกรรมการจ่ายเงินของเราเองนะคะเรียกว่าเงินหายไปไหนนะคะให้นึกถึงค่าใช้จ่ายอะไรที่ซื้อบ่อยๆแต่ว่ามันไม่จำเป็นมันฟุ่มเฟือยนะคะเลือกมาหนึ่งอย่างยกตัวอย่างเช่นหวย เงินที่คุณซื้อต่อครั้งเท่าไหร่ ต่องวดซื้อเท่าไหร่ สมมติ 1,000 นะคะซื้อบ่อยแค่ไหนไม่บ่อยเลยนะคะ ซื้อเดือนละ2งวด ก็คือทุกงวดนั่นเองนะคะปีหนึ่งก็คือ24ครั้งถูกไหม แล้วคุณก็เอามา 1,000 ตั้งคูณด้วย24เพราะฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ยคุณทำเงินหล่นหายไปทั้งหมด 24,000 บาทนะคะสำหรับค่าหวยนะคะ ลองคิดต่อไปว่าถ้าไม่ซื้อหวยจะนำเงินไปซื้ออะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นซื้อสลากออมทรัพย์ซื้อทองหรือฝากธนาคารนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแค่ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยประเภทเดียวทีนี้คนเราอะค่ะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหลายอย่างไหมคะโอ้ยหลายอย่างนับไม่ถ้วนเลยเพราะฉะนั้นเราทำเงินหล่นหายระหว่างทางไปเยอะเลยนะคะ ทีนี้มันจะเป็นช่องทางเลือกนะคะสำหรับคนชอบลุ้นก็คือเลือกมาซื้อสลากออมทรัพย์แทนนะคะสมมติว่าซื้อตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะเงินต้นนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นไปอีก3ปีถึงปี65นะคะพอครบกำหนดปุ๊บเราก็มีทั้งต้นแล้วก็ดอกแล้วระหว่างงวดนะคะเราก็มีโอกาสลุ้นรางวัลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกให้เป็นเสี่ยงกับเจ้ามือหวยหรือว่าเอาเงินมาฝากไว้นะคะอันนี้แล้วแต่คุณนะคะอันนี้เป็นทางเลือกที่คิดว่าดีแล้วก็เอามาแนะนำค่ะ หาซื้อได้ที่ไหนนะคะซื้อได้ที่ธนาคารออมสินธกส.หรือว่าอีกอันนึงก็คือธอส.ที่เพิ่งออกมานะคะ บางธนาคารก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ด้วยเดี๋ยวลองไปศึกษาข้อมูลดูนะคะ อันนี้เราลองมาดูว่าถ้านะคะเราจะสามารถเปลี่ยนเงินหายเนี่ยให้กลายเป็นเงินออมได้ไหม เมื่อกี้เราบอกว่าเราซื้อสลากเดือนละซื้อหวยนะคะเราซื้อหวยเดือนละ 2,000 บาทปีนึงหายไป 24,000 บาทถ้าคุณไม่ซื้อเลยนะคะไม่ซื้อเลยแล้วเอาเงินออมไปเรื่อยๆไปหาผลตอบแทนสมมติว่าได้ 3% เนี่ย5 ปีคุณมีเงิน 130,000อยู่ในมือนะคะ10 ปีเท่าไหร่คะ 280,000 ถ้า20 ปีก็ 660,000 ถ้า 30 ปีที่ผ่านมาชีวิตทางการทำงานคุณไม่ซื้อหวยเลยแล้วก็เก็บเงินเดือนแล้วเท่านี้นะคะคุณจะมีเงินล้านอยู่ในมือเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างของการออมเร็วออมนานแล้วก็ออมได้เยอะกว่านะคะเริ่มวันนี้ไม่สายนะคะ ทีนี้แบงก์ชาตินะคะก็มีโปรแกรมสำหรับคำนวณเงินออมเรามี QR code ให้นะคะแล้วก็ยิงเข้าไปสำหรับทดลองคำนวณเงินออมได้นะคะ วิธีการหนึ่งที่อยากแนะนำในการที่จะ save ค่าใช้จ่ายก็คือเป็นการสะกดรอยเงินด้วยการจดบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเช่นซื้อหวยเป็นประจำเลยซื้อหวยเจ๊แก้วนะคะ รายจ่ายไม่จำเป็น 1,000 นะคะ ช้อปปิ้งเครื่องสำอางอีก 10,000 นะคะเพราะฉะนั้นเวลาจดบันทึกบัญชีแล้วไปจ่ายอะค่ะเราจะแบ่งเป็นรายจ่ายจำเป็นกับรายจ่ายไม่จำเป็นเราก็จะรู้ว่ากระเป๋าเรารั่วไปกับเรื่องอะไรบ้างเราสามารถ save ได้เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็อยากให้ จดบัญชีรับรายจ่ายนะเริ่มวันนี้ไม่สายเกินไปนะคะเจอจดจัดการได้เลยนะคะ สำหรับตอนแรกนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็น ความสำคัญของการวางแผนการเงินนะคะแล้วก็ทุกเพศทุกวัยจำเป็นต้องวางแผนการเงินหมดเลยแต่ว่าเรามีวัตถุประสงค์ของการ เก็บเงินที่ต่างกันออกไปนะคะแล้วเราก็พูดถึงขั้นตอนของการวางแผนการเงินขั้นตอนแรกนะคะก็รู้ฐานะของตัวเองนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของเป้าหมายการเงินการทำแผนนะคะการปฏิบัติตามแผนแล้วก็การทบทวนแผนพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ